ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดสกลนคร เป็นประธานในพิธีมอบเมล็ดพันธุ์ผักพระราชทานแก่เกษตรกรและประชาชนในพื้นที่จังหวัดสกลนคร วันนี้ที่ศูนย์บริหารจัดการน้ำจังหวัดสกลนคร หอประชุมองค์การบริหารส่วนจังหวัดสกลนครหลังเก่า อำเภอเมืองสกลนคร จังหวัดสกลนคร นายมนต์สิทธิ์ไพศาลธนวัฒน์ผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร ในฐานะผู้อำนวยการการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดสกลนคร เป็นประธานในพิธีมอบเมล็ดพันธุ์ผักพระราชทาน ซึ่งสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานเมล็ดพันธุ์ผักที่ผลิตจากศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญสิรินำไปแจกจ่ายให้แก่เกษตรกรและประชาชนในพื้นที่จังหวัดสกลนครสำหรับนำไปเพาะปลูกให้มีผลผลิตไว้บริโภค ลดรายจ่ายในครัวเรือน หากเหลือก็แบ่งปันผู้อื่น และนำไปจำหน่ายเพิ่มรายได้ รวมทั้งจะได้มีเมล็ดพันธุ์ผักที่ดีมีคุณภาพสะสมสำรองไว้ปลูกในรุ่นต่อไปได้ ซึ่งเป็นกลไกหนึ่งที่จะช่วยให้สามารถพึ่งพาตนเองได้ ในช่วงที่เกิดวิกฤตต่างๆ เช่นการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 การได้รับพระราชทานเมล็ดพันธุ์ผักในครั้งนี้ยังความปลื้มปิติ และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น